สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน มากันอีกแล้วครับ คลิปนี้จะนำเสนอ หลักร้อย หลักร้อยกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามนี้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า สูตร ชนกัน ห้าร้อย งวด ยังไม่ผิด นะครับ ส่วนจะมาหรือ ไม่มาต่อก็ว่ากันอีกทีนะครับ เมื่อกี้มี คน คอมเมนต์น่ารักมากบอกว่าของเขามีสองสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สูตรที่สอง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็บอกว่า ของอาจารย์สองสูตรมันครบสิบตัวพอดีใครๆก็ทำได้ ครับคุณเก่งมากก็ คุณคงถูกหวยทุกงวดนะครับส่วนของอาจารย์นี่ สูตรหนึ่งสูตรสองนั่นมันชนตัวไหนเอ่ย นั่นแน่ และสูตรนี้ ที่อาจารย์จะให้เป็นของขวัญปีใหม่ ให้ดูเล่นๆนะไม่ใช่ว่า จะการันตีจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะไม่มาหรืออาจจะมาเรื่องของหวยมันคือ หวยหวยครัวนะครับจำคำนี้ให้ดีนะ คือมันจะมาก็ได้มันไม่มาก็ได้ มันเปรียบเสมือน หวยครัวเหมือนไอ้คนที่คอมเมนต์เมื่อกี้นั่นแหละ คนหวยครัวใช่ไหมครับ ส่วนของอาจารย์นี่เป็นหวยแท้ๆครับ หลักร้อยก็คือ หวยเหมือนกันแต่ว่า จะมาหรือไม่ทุกคนใช้สองตา ดูกันเอาเองนะครับ เดี๋ยวนำมาเสนอครับ ห้าร้อยงวดชนะยังไม่ผิดเลยใครที่เชื่อก็แสดงว่าเป็นคนที่ เชื่อคนง่ายมากใช่ไหมครับ ส่วนคนที่ไม่เชื่อนี่แสดงว่าเป็นคน ฉลาดปราดเปรื่อง มีสูตรเป็นของตัวเองอยู่แล้ว เงื้อฮ่าฮ่าฮ่า อืมใช่ไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เรื่อง ของหวยนะครับ อาจารย์ก็มีความปรารถนาดี ที่จะแบ่งปันกับทุกๆคนอยู่แล้วนะ อ้าวตรงนี้ ครับ แบ่งปันกันทุกวันทุกวันนะ อืม มาเล่นไฟกันนะครับ อืม นะครับเอาไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ เนี่ย มาถ่ายคลิปได้ครับใครที่ ทำช่อง YouTube หรือว่าทำช่องเกี่ยวกับ เนี่ยมันม้วนมันพับมัน อะไรของมันได้ครับ เราสามารถที่จะ เอาไปแขวนไว้ตรงไหนก็ได้ครับ คนที่ออกแบบนี้ก็เก่งนะครับ มาจาก เมืองจีนนะ ไม่ต้องสงสัยแน่ๆเลย โอเคนะครับอ่ะแล้วก็ไปดูหลักร้อยก่อนดูหลักร้อยก็ฟอกหน้า ด้วยสบู่เบนเน็ต นะครับ สบู่เบนเน็ตแล้วก็ ใช้ตัวนี้ในการถ่ายทำด้วยนะครับ Auto Face Tracking พี ศูนย์ สอง นะครับ ไปดูหลักร้อยกันต่อเลยนะ อาจารย์ก็เอามาฝากสำหรับ คนที่อยากจะได้หลักร้อยนะ ส่วนคนที่เก่งที่รู้มากอยู่แล้ว นะก็คอมเมนต์มาอาจารย์บล็อกไปหมดแล้วครับลบลงทิ้งถังขยะ คือตั้งใจให้ดีๆก็จะให้แล้วก็ไอ้ชนชนกันหลายๆสูตรนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะปรากฏว่า มันเก่งเกินอาจารย์อีก ก็เลยบล็อกทิ้งไปแล้วบอกของมันของอาจารย์มีสิบตัวพอดีเลย เนี่ยครับคอมเมนต์แบบนี้นี่ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ครับทำให้อาจารย์หายอยากที่จะโพสต์แต้มเลยนะเนี่ย เพราะมีคนกวนประเภทนี้มา มันเสียอารมณ์นะครับ แต้มสิบหน่วยแต้มร้อยสิบหน่วยนี่ ตั้งใจว่าจะโพสต์นะครับก็ คงต้องคิดดูก่อนละ เจอคนที่มากวนแบบนี้นะ ก็ตามภาษาครับใครมีสูตรก็จัดกันไปนะ ครับนี่คือ หลักร้อยเดินดี ห้าร้อยงวดยังไม่ผิดนะ อาจารย์แอ๊ดคารามาย นำมาฝากกันนะครับ ชนกันสามสูตรชนกันที่ตัวไหน ส่วนในคนที่บอกว่า ใครๆก็ทำได้ ให้ไปทำเองครับ เสือก ฉลาด เกินกว่าเราก็ไปทำเองนะครับ ไปเที่ยวแอบมองชาวบ้านไปเที่ยวขุดคุยไปเที่ยวแกวะเขามาแกวะช่องนี้อีกเมื่อกี้โดนจับยัดถังขยะ ไปแล้วครับ มาดูห้าร้อยงวดที่ว่ามันจะเข้าไหม นะ อะไรมันจะ ขนายหนาดเนาะ เรื่องของหวยมันก็เหมือนหวยครัวนั่นแหละครับ ไม่มีใครเก่งเกินใครหรอก อาจารย์ก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่อยากจะแบ่งปันกันบ้าง นะครับ แต่โชคไม่ดีเจอคนหวยครัวเมื่อกี้ อาจารย์บล็อกไปแล้วครับ ผ่านนี้คงไปคุยกับไส้เดือนแล้วฝังดินไปแล้ว ชื่ออะไร จำไม่ได้แล้วเสีย อารมณ์กับคน ต่ำช้าแบบนี้นะ เก่งมากไม่ต้องมาดูครับ นี่ว่าที่หนึ่งเด่นสามเนี่ยออกสามสี่สองนะ สามสี่สองอาจารย์มีสูตรดีๆอีกเยอะครับ อยากจะแบ่งปันกันให้สุดเหวี่ยง ออกแปดสองสองครับ อ่า ดูกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลากให้ดูนะ งวดที่ยี่สิบเด่นเก้าออกเก้าหกหกนะ ตอนนี้ยังเคืองตาอยู่ครับ วันที่สี่สิบออกเก้าสามสามหลักร้อยเด่นเก้า งวดที่ห้าสิบแปด แปดสี่หกเก้าออกแปดห้าศูนย์ งวดที่แปดสิบ สามหนึ่งสองหกออกสามเจ็ดสี่ครับ งวดที่หนึ่งร้อยหกแปดสองศูนย์ ออกหกแปดห้า งวดที่ร้อยยี่สิบ ห้าหกเก้าหนึ่งออกห้าเก้าหก งวดที่หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งสองศูนย์ หกหนึ่งสองศูนย์ ถึงไหนแล้วนะ อ่าร้อยสี่สิบแล้วกัน หนึ่งแปดสองศูนย์ออกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ งวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก สองสี่แปดหก ออกสองสามเก้านะ งวดที่ร้อยหกสิบห้าเก้า สามสี่หนึ่งออกเก้าเก้าสาม ร้อยเจ็ดสิบศูนย์สองหนึ่งห้าออกศูนย์แปดเก้า ร้อยแปดสิบเก้าสี่หนึ่งหกออกเก้าห้าสาม งวดที่สองร้อย ห้าหนึ่งสามเก้าออกห้าศูนย์หนึ่ง งวดที่สองร้อยยี่สิบสองสี่ห้าเก้า ออกสองสี่หนึ่ง งวดที่สองร้อยสี่สิบศูนย์หนึ่งห้าหก ออกศูนย์เจ็ดสอง สองร้อยห้าสิบหนึ่งศูนย์ห้าหกออกหนึ่งเก้าแปด งวดที่สองร้อยหกสิบหกเจ็ดเก้าศูนย์ออกหกศูนย์แปด งวดที่สองร้อยแปดสิบศูนย์แปดสี่สองออกศูนย์เก้าสี่ งวดที่สามร้อยสี่สามศูนย์เก้าออกสี่หกศูนย์ งวดที่สามร้อยสามสิบเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าออกเจ็ดหนึ่งสี่ งวดที่สามร้อยหกสิบแปดเก้าหนึ่งสามออกแปดหกเจ็ด งวดที่สามร้อยเก้าสิบหกแปดเจ็ดห้าเก้าออกแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับออกแปดหนึ่งหนึ่งนะ งวดที่สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดห้าสี่เก้าออกเจ็ดห้าศูนย์ งวดที่สี่ร้อยสี่สิบ แปดเก้าสามห้าออกแปดศูนย์เจ็ด งวดที่สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดสองห้าเก้าออกเจ็ดแปดเก้า งวดที่สี่ร้อยแปดสิบสามเก้าหกเจ็ด ออกสามเก้าห้า งวดที่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเด่นศูนย์สาม สี่สอง สี่ร้อยเก้าสิบสามแปดศูนย์หนึ่งออกสามสามหก นั่นแหละ วันที่สี่ร้อยเก้าสิบหก เก้าหกเจ็ดแปด ออกเก้าหกสอง งวดที่สี่ร้อยเก้าสิบแปด สองหกเก้าหนึ่ง สองหกเก้าหนึ่งนะ มาเปล่าเนี่ย ต้องคอยเช็คดูก่อนครับว่าแบตมันไม่มันหมดเปล่า งวดที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แปดสี่เจ็ดห้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับ ใครตื่นเต้นใคร คิดว่า ยังไง มาได้หรือไม่มา มันจะแม่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เชื่อ ไม่เชื่อ ก็ ตัดสินใจ ครับ อีกครั้งหนึ่ง งวดที่สี่เก้าเก้า แปดสี่เจ็ดห้า ออกแปดสี่สามนะ งวดที่ห้าร้อย แปดศูนย์สามเจ็ดออกแปดหกสาม อ่างวดที่ห้าร้อยหนึ่ง ห้าหนึ่งหกศูนย์ สูตรที่หนึ่งได้ตัวไหนสูตรที่สองได้ตัวไหน นี่คือ สูตรที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดทีนะ เพราะสูตรที่หนึ่งที่สอง อันนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ชนที่เลข ตัวไหนครับดูเอาเอง จะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้ อาจารย์เอามาให้ดูแก้เซ็งกันนะครับ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออก นะครับ ของแบบนี้นี่มัน มันไม่น่าเป็นไปได้หรอกครับอย่าเชื่อไอ้มากนัก แต่บางคนก็เชื่อจนรวยไปแล้วนะ บางคนถูกหลายงวดติดเลยนะ ถูกติดติดกันเพราะความที่ไม่ดื้อ ความที่ศรัทธา ยั่งยืนมานานนะครับ ศรัทธายาวนาน ทำให้ถูกหวยบ่อยๆนะ ส่วนคนที่รู้มาก คอย จ้องจับผิดคอย ดูถูกคอยกระแนะกระแหน ไอ้พวกนี้ส่วนมากจะกินแกลบครับ แล้วไอ้คนที่บล็อกไปเมื่อกี้นี่ ขอให้กินแกลบเหมือนเดิมครับ ส่วนคนที่เชื่อมั่นและศรัทธา ก็ขอให้ถูกหวยดีๆนะครับ ถูกหวยเยอะๆด้วย อาจารย์ก็มีความปรารถนาดีแล้วก็หวังดี เหนื่อยแต่ก็ พยายามที่จะโพสต์จะค้นหาสูตร มาแบ่งมาปันกัน ครับ โอเคครับดูเล่นๆกันนะครับอย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้โชคดีครับ